โล กับ มาเข้า ร่วมกิจกรรมนะครับเข้า เลยนะครับวันนี้นะครับครับอันดับแรกก็ขอ กราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับ ที่อยู่ในวัดนี้นะครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ ครับก็ เฮาจะเริ่มกิจกรรมเลยนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ ก็จะ เชิญนะครับสอบต.จันทีใจสุขนะครับมาจับ ก่อนหมู่นะครับ จับถือของผู้ใดนะครับก็มอบให้ผู้นั้นนะครับ ครับขอเชิญครับ กับเบอร์37นะครับ 37นะครับ แม่ใหญ่ตู่นะครับ แม่ใหญ่จันที่ใจใหญ่นะครับมาบอกนะครับตัวแทนมาบอก ครับมีบอกครับตัวแทนนะครับตัวแทนแม่ใหญ่ตู่ ครับ นะครับ มอบโดยนะครับคุณพี่โฮมนะครับเป็นผู้มอบนะครับ ตัวแทนแม่ใหญ่ตูเนาะนะครับ ครับต่อไปก็ขอเชิญนะครับพี่โฮมนะครับ จับ แทนแม่ใหญ่ตูนะครับ ครับประมาณนั้นนะครับคือ เบอร์ 9นะครับ นางสมนึกพรหมทองนะครับ กับสมนึกพรหมทองนะครับ ต่อไปก็เชิญจับ นะครับ เบอร์ 4นะครับคุณแม่ กูดนะครับพรสิรินะครับ สื่อเปลี่ยนสื่อเพิ่นคือสิเมนนาลีนะครับแต่ผมจำบ่ผิดนะครับนาลีพรสิรินะครับ ครับขอเชิญแม่กูดจับ อีกนะครับ เบอร์ 77นะครับคุณทัศนัย นะครับศักดิ์พงศ์นะครับ ทัศนัยศักดิ์พงศ์นะครับ ครับเชิญมอบนะครับ ครับจับ เบอร์ 67แม่ราตรีพรสิรินะครับ ราตรีพรสิริ เอามามอบให้เพิ่นลูก นะครับ เบอร์ 62 นะครับ เชิดพงษ์คงเจริญนะครับ อ๋อนะครับ เมขลาหน่อย จับตรงนั้น เบอร์ 76 นะครับ สามเณร ฤทธิเดชนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับเชิญนะครับ เบอร์ 10 เบอร์ 10แม่ใหญ่กุลบุญเนตร นะครับ มาบอกนะ ครับ แม่ใหญ่กุลบุญเนตรนะครับเบอร์ 10เบอร์ 23น้องฟ้าใส นะครับ มาบอนะครับฟ้าใส เอามอบให้ เบอร์ 73 แม่กลม กลมซื่อๆ ว่าซั่น กลมนะฮะ มันก็สิมีผู้เดียวแล้วมันนะคะ นะครับ เชิญแม่กลมจับซอง เบอร์ 53 แม่ดอกจัน บุรางลม แม่ตอง มาเด้อ แม่ตองจับ ผู้ต่อไปสิถืกผู้ใด เบอร์ 58 น้องพลอยนะครับ น้องพลอยว่าซั่น เบอร์ 34 พระวีระ กันตะวีโร โอ้ คือได้กล่องใหญ่พี่น้อง พระน้องพลอย น้องพลอย เอาเมือได้บ่น้อบัดนี้เนาะ เอาจับ จับแทน อาจารย์พลจับแทน เบอร์ 36 แม่ทิพอวน รินชาลี ได้ตู้เย็นเคลื่อนที่ตัวนี้ นะครับ เอาจับ แม่บัวจับอีกบัดนี้ โอ้ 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 มอบให้พระวีระนะครับ แม่ 44 นางสาวทิพวรรณ รินชาลี ถือเฮือนเดียวกันเลย มันจั่งบ่ไปทางใด อยู่แต่เฮือนเดียวกันนี่ล่ะ เบอร์ 35 พ่อทองเหลือง รินชาลี ถือแต่เฮือนเดียวกันอีกตัวนี้ บ่อยากเว้าเนาะ สมพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นเว้าดอก ปีกาย เป็นหยังบ่เอาป้อนให้กันโลด ว่าซั่น จักเอามาจับเป็นหยังบ่ว่า เว้านัวหัวม่วนซื่อๆ เด้อครับเด้อ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
75 ครับ
หมายเลข 75 พระหิรัญสิริปัญโญ นะครับ มารับแทนพ่อใหญ่เตี้ยเด้อนี่ มันจั่งบ่รั่วไหลไปไส ปีหน้าลงทุนหนักๆ เด้อบาดนี้ จักมันเป็นแนวนี้ เบอร์ 22 คุณแม่คำปุ่น บุญชิต ครับ เชิญจับต่อไปนะครับ แม่คำปุ่น เบอร์ 1นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับพระมหาทองคำธรรมทินโมนะครับ เป็นของขวัญของท่านเจ้าอาวาสนะครับดวงดีด้วยไม่ใช่คุณอย่าลืมซื้อหวยเด้อมืออืดมือฮื้อนี่นะครับ หมายเลข24นะครับคุณแม่ราตรีคุยภูมิ มาบ่นอแม่แต่ ลูกหลานกับบ่มาบ่มาอยู่บ่ แม่แต่ข้าหลานหน่อยคือสิบ่ได้มาดอกฝึก หมายเลข50คุณอนุชาพรหมทอง เป็นซองขาวเนาะคือสิบ่เป็นซองผ้าป่าดอกเนาะ หมายเลข38แม่กบประสัน แม่กบ กบนี่มีกบเดียวแล้วบรรณาค่ายแต่ว่าบ่มา ต่อไปหมายเลข63หมายเลข63ทัศนีพรนะครับทัศนีพรคงเจริญนะครับ
โอ้ย เสียงไม่ดอก อายเพิ่นเนาะ อายเพิ่นว่า แม่บ่ล่ะ อ่ะ
63ทัศนีพรคงเจริญ
ฮะ โอ้
เบอร์ 63 อยู่นี่ก็
เอาเกินท่านเรา
ทัศนีพรคงเจริญ
เนาะ ว่าเนาะ โอ้ยมาบ้านเหตุการณ์พอดีตึง เนาะ โอ้ผู้สาวก็เต้นทางหลัง เอานั่นจะ เบิ่งให้ประธานเจ้าไว้ที่บ่ เจ้าใดจะเจ้า ฮะ อยู่ไสล่ะ ฮะ อยู่ทางไหน ได้ทั้งเชื้อดิน
ครับบ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะครับได้คือเก่านะครับ
ที่เจ้าเดียววะ
นี่แหละมันเป็นกิจกรรม
เยี่ยงในสาย
ร่วมกันนะครับ
ฮะ
ก็จะมีความ
โอ้ยบ่รู้หรอก
ม่วนซื่น นะครับ
เนาะ
ดีใจ
บ่รู้วะ
หมายเลข 43 นะครับ
โอ้ยผมมีหมายเลขอยู่ที่อาจารย์
ย่ายดอนว่าซั่น ย่ายดอน มาบ่น้อนะครับ มาอยู่นะครับ
เอาหรอวะ จะไปจับหรอวะ
ขอเชิญแม่อุดรจับ ให้ผู้
ได้ของพัดอ่ะ
ต่อไปนะครับ
ฮะ ฮะ เอาไว้
หมายเลข 61 นะครับ ผู้ช่วยอรุณีจันดกนะครับ
กบว่านั่น กบไม่ตูน
เป็นซองได้นี่เพิ่นเขียนอยู่ในนี้ นะครับเป็นซองว่าซั่น
โอ้ยผมก็บ่ได้จับครับ เอาพยาบาล ผมก็บ่ได้จับอ่ะ
ขอเชิญผู้ช่วยจับ อีก
โอ้ย เท่าตัวสาม
55
เจ้าการนั้นเอานั่นให้คอยเดียว
คะนำพร โสรพิง
แม่โบราณ หมดเอา ก็มอบให้เพิ่นเลย แม่นเอาไป
หมายเลข 55 เห็นบ่
จาน รุ่นเฮา นี่จานปิง เสียยังก่อน อันนั้น โอ้ย
เจ้าของผู้เฮ็ดมาจื่อบ่ได้บอกของเจ้าของ เอามอบให้แม่ผู้ซอย
จันองค์จันเปียง จัก เจ้า
ต่อไปนี้
อุ้มเจ้า จานเปียงสาม มันนี่ก็มีข่อยเนาะ
หมายเลข 2
โอ้ย
นะครับ ของท่านเจ้าอาวาสอีกคือเก่านะครับ พระมหาทองคำ ธรรมทินโนนะครับ
ฮะ โอ้ย